สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะฮะส่งรถ Huina 1573ฮะดัมขอบเหล็กนะครับคำว่าขอบเหล็กก็คือขอบตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นขอบเหล็กนะครับ นะส่วนนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะ นี่นะครับเวลาโดนหินโดนอะไรก็จะไม่เป็นขอบเป็นรอยง่ายนะครับอุปกรณ์ที่มากับรถนะฮะก็จะเป็นแบบสาย USB แบบนี้ฮะชาร์จกับหัวโทรศัพท์ได้ทั่วไปนะครับปลั๊กตรงนี้เรียกว่าปลั๊กแดงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 7.2 โวลต์นะฮะ 400 มิลลิแอมป์ที่มากับรถนะครับ รุ่นนี้นะฮะ สามารถใช้แบตโมจากร้านเราได้เลยนะฮะ เราอัพได้ถึง 1,500 มิลลิแอมป์ 7.4 โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้รองรับได้นะฮะ สบายมากเลยนะครับ ถ้าอยากเล่นอื่นเล่นนานนะฮะ คู่มือนะครับที่มากับรถนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะบอกถึงรายละเอียดว่าใส่แบตรีโมทยังไงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ด้านหลังๆนี้นะครับ ก็จะบอกวิธีการควบคุมรถว่าควบคุมรถแล้วเนี่ย ควบคุมด้วยรีโมทและทิศทางรถมันไปยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับ รีโมทที่มากับรถนะฮะใหญ่กระชับมือเลยนะครับนี่ครับนี่นะฮะ ควบคุมการใช้งานรถก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าจอยนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบคันโยกแบบนี้นะครับ ก็ควบคุมง่ายนะฮะกระชับมือนะฮะแบตเตอรี่ที่ใส่ด้านหลังนี้ก็เป็นแบบ AAA แบบ4ก้อนนะครับ ซื้อได้ทั่วไปนะครับ โอเคต่อมาก็ ด้านใต้ท้องรถนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบตที่ใส่ก็ใส่แบบนี้นะฮะจะมีน็อตเล็กๆ1ตัวนะครับนะฮะซึ่งล็อกฝาครอบแบตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้เลยนะฮะ ใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยนะฮะก็ปิดฝานะครับ เปิดสวิตช์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเสียงแบบนี้นะครับ การปิดเสียงนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ลำโพงที่รีโมทแบบนี้นะครับ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของตัวดัมมาเลยนะฮะว่ามันสามารถที่จะบรรทุกของหนักได้อย่างไรนะครับ ดูเลยนะฮะผมกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของดัมนะฮะเทขึ้นเทลงนะครับเทขึ้นเทลงตรงนี้นะฮะเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้นะครับ มันก็จะวนนะฮะ ผมกดปุ่มล่างแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะดูความแข็งแรงของดัมมันนะฮะและบอกได้เลยว่า บรรทุกหนักได้แน่นอนนะครับเอาดัมลงครับ นี่นะครับ แล้วก็จะทดสอบกับสว่านตัวนี้นะฮะหนักเกือบกิโลเลยนะครับ พลังมหาศาลเลยนะฮะไอตัวมอเตอร์ที่ตัวยกดัมนี่นะครับ เห็นไหมครับโอเค ไฟหน้านะครับถ้าดึกกดเดินหน้านี่นะครับนี่นะฮะ ไฟหน้าจะติดทั้งสองดวงนะครับนี่นะครับ ไฟหลังด้วยนะครับ นี่นะฮะ ซ้ายขวานะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวตามคันโยกเรานี่นะครับเห็นไหมครับ นะฮะดูด้านหลังด้วยนะครับ โอเคนะฮะสินค้าสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับอย่าลืมนะฮะหลังจากชาร์จแบตแล้วนะครับ และก็เลิกเล่นให้ถอดแบตออกจากขั้วทันทีนะฮะอย่านะครับอย่าเสียบแบตทิ้งไว้แค่ปิดสวิตช์รถนะฮะขอบคุณมากครับ ที่กดติดตามช่องของเล่นบังคับวิทยุ.com สวัสดีครับ